สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกับสาวดอยนาแก่คือเก่าเนาะค่ะเป็นอะไรเนาะค่ะมื้อนี้นะคะทุกๆท่านนะคะอากาศเป็นอะไรเด้อค่ะดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะคะ มื้อนี้สาวดอยกสิมาเล่าต่อนะคะจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ โอ้ยตกใจ ตกใจอย่างค่ะ ระหว่างที่เก็บเหรียญนะคะ เหรียญสาวดอยหายค่ะ หายไปใส่กับโบลู นี่แหละค่ะคืออุปสรรคนะคะ อืม มาคิดนะคะ ตอนที่เราทำงานเนาะวิ่งหา ผู้ติดตาม หนึ่งพัน เนาะค่ะแล้วก็ ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงเนาะค่ะตอนนั้นนักหน่วงค่ะพ่อแม่พี่น้อง อีตนเจ้าของค่ะ ฮู้บ่ สาวดอยตั้งใจนะจนกินยาพาราน่ะปวดหัวบ่ได้รับบ่ได้นอนนะคะหมดหลายละค่ะขอบตานี่นะคะกระดำค่ะหมดครีมไปหลายกระปุกโอ้ยสู้อีหลีเลยเมื่อยอีหลีเลยค่ะก็เขาสิมาถึงจุดนี้ได้เนาะค่ะ ตอนนั้นอีตนเจ้าของขนาดเว้าขอโทษด้วยค่ะจนว่าว่าโอ้ตาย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 บัดนี้ ตาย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 บัดนี้เนาะเพราะว่าอย่างบ่ มันเมื่อยค่ะมันล้าเนาะค่ะ อืมบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่ได้เศร้าเนาะค่ะมันเมื่อยอีหลีเลยค่ะ แต่ก็มาผ่านอุปสรรคมาได้ก็ดีใจเนาะค่ะ บัดนี้มาถึงตอนนี้ค่ะเหรียญหายค่ะ คล้ายๆกันเลยค่ะกับตอนอันตามหาหลักกิโลนะคะเก็บชั่วโมงเนาะค่ะบ่รู้หายไปใส่แล้วค่ะสะสมเหรียญมาเหรียญมาเนาะค่ะ หายไปเนาะค่ะสะสมมาได้เนาะค่ะสามเอ่อห้าสิบเหรียญหายไปสิบเหรียญเหลือสี่สิบประมาณนี้ค่ะ เอาไปเทื่อละห้าเทื่อละสิบมาคล้ายๆกันเลยสาวดอยมาเบิ่งเนาะคล้ายๆตอนที่เฮาตามหาชั่วโมงเลยค่ะพี่น้องนะคะ วันนี้บ่ได้อีตนเจ้าของเด้อค่ะอีตนไผอีตนพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่เพิ่นนะคะมีน้ำใจให้มาไล่น้ำใจเฮาเนาะค่ะสาวดอยก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะ บอกตรงๆนะคะเฮาสิมาฮู้กันก็ตรงนี้แหละค่ะคนไหนนะคะที่เพิ่นนะคะเห็นคุณค่าเฮาแล้วก็เนาะนะคะให้การสนับสนุนเฮาแล้วก็ส่งกำลังใจให้เฮาก็ตรงนี้แหละน้อยคนอีหลีเด้อค่ะพี่น้องแม่นบ่ล่ะค่ะทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะสิได้ง่ายๆเนาะค่ะ ว่าอันอันแรกที่ว่าเก็บชั่วโมงกับอัน ผู้ติดตามอันนั้นว่าง่ายนะคะหมายถึงคือน้ำใจเพิ่นเข้ามาดูแต่เก็บเหรียญหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนี่ไม่ง่ายเลยนะคะค่ะกว่าเพิ่นสิมาเอาเหรียญให้เฮานะคะแล้ววันนี้เหรียญหนึ่งนะคะเหรียญหนึ่งของเพิ่นนะคะ บ่แม่นเหรียญหนึ่งของเฮานะคะของพี่ยูนะคะก็คือสามสิบเจ็ดบาทนะคะ สามสิบเจ็ด สี่สิบ สามสิบห้า นะคะสิบเหรียญสามร้อยห้าสิบนะคะร้อยเหรียญสามพันห้าร้อยเกือบสี่พันนะคะบ่มีผู้ใดสิให้เฮาง่ายๆเด้อค่ะ แต่ก็ยังโชคดีเด้อค่ะสาวดอยยังโชคดีค่ะที่มีเพื่อนๆเพิ่นน่ะมีน้ำใจเนาะค่ะนะคะเข้ามารับชมเนาะค่ะเข้ามาเบิ่งคลิปเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดเนาะค่ะมาเบิ่งคลิปสั้นเนาะค่ะเพิ่นก็ยังหยอดเหรียญเข้ามาให้เนาะค่ะผู้ละห้าบาทสิบบาทนะคะผู้ละสี่สิบห้าสิบก็ยังดีเนาะค่ะรวมๆกันเนาะค่ะมันก็เลยเฮ็ดให้สาวดอยมาถึงเอ่อมาประสบความสำเร็จเนาะค่ะ การให้เรียนให้แบบใดเนาะค่ะเราก็กดเข้าไปตรงตัว S เนาะค่ะตัว S นะคะจิ้มตรงตัว S นะคะเพิ่นก็สิมีเนาะค่ะมีบอกว่าแบบแบบวิธีการแบบใดแบบนั้นล่ะค่ะอ่านี่ล่ะค่ะก็เลยยังมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆให้ฟังเนาะค่ะสำหรับท่านที่ยังบ่ได้ประสบความสำเร็จว่ามันบ่มีหยังที่แบบง่ายๆเนาะค่ะกว่าจะผ่านมาจุดนี้ได้กว่าจะเดินไปแต่ละจุดได้เนาะค่ะเหนื่อยเหนื่อยเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะ แต่วันนี้น่ะถ้าเราผ่านแล้ว พี่น้องก็อย่าชะล่าใจนะคะว่า เราจะไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคบ่แม่นเด้อค่ะ ทุกที่ทุกการทำงานทุกๆอย่างนะคะ เฮาพยายามนะคะหรือตั้งใจอย่าให้มันผิดพลาดนะคะ ถ้าเฮาผิดพลาดเมื่อใดเพิ่นก็สามารถไล่เฮาออกได้หรือว่าจบนะคะปิดนะคะปิดช่องเฮาได้คือกันเนาะค่ะ กฎเพิ่นก็คือยังเป็นกฎคือเก่าเนาะค่ะบ่แม่นว่าโอ๊ย เฮาผ่านแล้วเนาะสบายละบ่มีหยังละมันบ่แม่นค่ะเพิ่นก็ยังมีกฎของเพิ่นอยู่นะคะก็เดิมๆเนาะค่ะเฮาพยายามอย่าทำให้มันผิดพลาดเนาะค่ะก็คือหนึ่งเนาะค่ะอย่าดูคลิปตัวเองสองนะคะก็คืออย่าไปเอาคลิปคนอื่นนะคะมาใช้มาลงนะคะเพลงต่างๆนะคะลิขสิทธิ์นะคะมันมีลิขสิทธิ์นะคะก็อย่าเอามาลงเนาะค่ะเฮาถ่ายของเฮาแบบธรรมชาติของเฮานี่ดีที่สุดก็คือคือสามก็คืออย่าทารุณสัตว์นะคะอย่าเฮ็ดอีหยังแบบที่มันเนาะทารุณสัตว์แล้วก็สี่ก็คืออย่าพูดคำหยาบหรือว่าไม่สุภาพนะคะอันนี้เพิ่นก็ยังผิดกฎของเพิ่นอยู่เนาะค่ะนี่แหละค่ะสาวดอยก็ยังมาเล่าเรื่องราวให้ฟังเนาะค่ะสู้ๆเด้อค่ะพี่น้องเพื่อนๆที่กำลังเนาะค่ะเข้ามามือใหม่เนาะค่ะ สู้ๆค่ะในเมื่อเฮาย่างมาแล้วเฮาก็สู้นะคะแต่สิ่งสำคัญเนาะค่ะอย่านะคะอย่ากดดันเจ้าของเนาะค่ะแล้วก็อย่าเอ่ออย่าเฮ็ดอีหยังคาดหวังจนเกินไปเพราะนี่คือสิ่งสำคัญทุกๆเรื่องในชีวิตเลยนะคะสาวดอยเอามาใช้เลยค่ะเฮาอย่ากดดันเจ้าของ แล้วก็ อย่าเอาคาดหวังกับทุกสิ่งมากเกินไปเมื่อเฮาผิดหวังเฮาสิเครียดเฮาสิบ่สบายนะเฮาสิบ่มีความสุขแต่สองสิ่งนี้ถ้าเราไม่ไม่คาดหวังนะคะไม่คาดหวังจนเกินไปเนาะค่ะ เฮาสิ สิเฮ็ดให้เฮานี่มีความสุขค่ะเฮาสิบ่ค่อยมีเวลามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรากับตัวเฮาเนาะเฮาก็สิบ่ค่อยเครียดเครียดอยู่ค่ะบ่แม่นว่าบ่เครียดแต่ก็ยังพยายามลดนะคะความเครียดนั้นลงได้แล้วเฮาก็สิบ่ให้เจ้าของเครียดหลายเฮาก็ยังอยู่ในโลกใบนี้ได้นะคะแต่ท่านใดที่ไปคาดหวังเกินไปเนาะค่ะ ต้องประสบความสำเร็จต้องชีวิตต้องเป็นแบบนี้ต้องแนวนี้แนวนี้นะมันจะทำให้เครียดนะคะ อยู่กับตัวเองให้มีความสุขเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาละค่ะมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะแล้วค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะสาวดอยก็ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะจะได้ก็ฝากนะคะฝากบ้านสาวดอยนำเด้อค่ะ สาวดอยนาแกเนาะค่ะนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำเนี่ยด้วยค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ละค่ะไปละค่ะค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนด้วยค่ะไปละค่ะ สวัสดีค่ะ